ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท กะหล่ำดอกจีน เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อมัด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท ต้นหอมญี่ปุ่น เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ใบกุยช่าย เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ใบแมงลัก เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่าย เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน เมื่อวาน สามร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ยี่สิบ บาท พริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว เมื่อวาน หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท พริกยำเขียว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง เมื่อวาน หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท พริกไทยอ่อน เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู เมื่อวาน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า เมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม บวบงู เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม เมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอม เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกรัม ดอกแค เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท มะเขือม่วง เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว เมื่อวาน สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น ห้า บาท มะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท มะเขือเทศสีดาเมื่อวาน สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท มะเขือเทศเนื้อเมื่อวาน เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สาม บาท มะเขือเหลืองเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนเมื่อวาน สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สอง บาท แตงไทยอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวาน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัด สิบ กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ผักปลังเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ผักสลิดเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอท เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน ห้าร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก วันนี้ หกร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก ราคาปรับขึ้น หนึ่งร้อย บาท มะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน เก้าร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพัน บาทต่อ ห้าร้อย ลูก ราคาปรับปรับขึ้น หนึ่งร้อย บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก วันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก เห็ดกระด้าง เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง เมื่อวาน สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้มะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ